วันนี้อีฟจะมาเผยความลับของอีฟส์ค่ะ สินค้าของ EVE'S มีคุณภาพที่เชื่อถือได้ เพราะเราวิจัยและพัฒนาสินค้าเอง มีโรงงานเป็นของตัวเอง และโรงงานของเราเหนือกว่าด้วยมาตรฐานอาเซียน จี เอ็ม พี เป็นรายแรกของประเทศไทย
ความลับที่ว่า นั่นก็คือ face cream ค่ะ
กว่าที่จะมาเป็นสินค้าถึงมือผู้บริโภค เราในฐานะโรงงานต้องนำเข้าสารสกัดก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งครีมหนึ่งตัวจะมีสารสกัดมากมาย การจัดซื้อจัดหาวัตถุดิบจากแหล่งที่มีคุณภาพ และควบคุมต้นทุนให้มีประสิทธิภาพนั้นยากอยู่แล้ว แต่ที่ยากสุดๆ คือวัตถุดิบที่มาถึงโรงงาน เราจะไม่ปล่อยให้วัตถุดิบอยู่ค้างสต็อกนานเกิน เจ็ด วัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอก ค่ะอันนี้ก็เป็นสารสกัดเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะพี่
เอ่อใช่ครับเมื่อเข้ามาเมื่อสามวันที่แล้วนี่เองครับ
อืม
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ผ่านกระบวนการผลิตนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสต็อก
ค่ะ ค่ะ
face cream นะฮะคือวัตถุดิบเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็เร่งกระบวนการผลิตเนาะให้ตามตามมาตรฐานของเราอะครับซึ่งเรามีมาตรฐานครีมผลิตแล้วครับคือครีมสดเราอะครับมันผ่านกระบวนการที่ถูกต้องเนาะตามไปตามมาตรฐานมันนั้นครีมสดที่ผลิต
ค่ะ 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 ค่ะ
ด้วยระยะเวลาที่รวดเร็วจะทำให้ตัวประสิทธิภาพของตัว
ค่ะ
active นะครับตัวตัวสารวัตถุดิบที่เราได้รับเข้ามาเมื่อสามวันก่อนเนี่ย
อ่า
นะครับมันยังคงมีประสิทธิภาพเต็มอยู่ฮะ
ว้าวค่ะ
นะครับเต็มอยู่เลยครับ
ทันทีที่ครีมของเราผลิตออกมา เราส่งตรงถึงลูกค้าทันที ล็อตต่อล็อต ไม่มีการคงค้างเหลือไว้ที่โรงงาน ทำให้ครอบครัว EVE'S สามารถนำสินค้าทั้งหมดที่ยังเป็นล็อตใหม่ล่าสุด ไปเสิร์ฟถึงมือผู้บริโภค ราวกับอาหารที่ปรุงสดใหม่ คงคุณภาพไว้อยู่เสมอ ลองคิดดูนะคะ ว่าสินค้าทั่วไปต้องผ่านหนาว ผ่านร้อน ผ่านความชื้นมาตลอดทั้งปีทำให้ทั้งวิตามินและสารสกัดสาร active ที่อยู่ในนั้น ถูกลดประสิทธิภาพลงไปมากแค่ไหน แต่ครีมของ EVE'S มีความสดใหม่ค่ะ คุณภาพเต็มเปี่ยมอยู่ในนั้น ที่เราทำได้ เพราะเราใช้หลักการผลิตแบบ made to order ไม่มีการกักตุน ซึ่งทางฝ่ายผลิตหรือหลังบ้านเนี่ยต้องวุ่นวายทำงานกันหนักมากๆค่ะ แต่ก็ทำให้สินค้าได้คุณภาพที่ดี ซึ่งเป็นกุญแจหลักสำคัญของ EVE'S เลย ทั้งหมดนี้จึงมั่นใจได้เลยค่ะว่า EVE'S เราทำทุกวิถีทาง ทำทุกอย่าง โดยคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักที่คุณจะไม่มีวันหาได้จากที่ไหนค่ะ
จ๊ะ